สำหรับเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าฮือฮาอย่างมากครับผมเมื่อสาวเลดี้ปรางหรือว่าคุณปราง-กัญญ์ณรัณนะฮะนางเอกคนสวยนี่แหละได้ผันตัวมาเป็นนักร้องนะครับในค่ายของคุณกึ้งเฉลิมชัย ซึ่งมีชื่อว่า โฟร์ November นั่นเองฮะจะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับผมกับคมRECAP ฮะเรียกว่าเปิดตัวไปอย่างฮือฮานะฮะสำหรับสาวเลดี้ปรางหรือว่าปราง-กัญญ์ณรัณนางเอกดังนั่นเองครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะขึ้นมาเป็นศิลปินเบอร์แรกนะฮะกับค่ายที่มีชื่อว่า โฟร์ November Entertainment นั่นเองครับซึ่งได้สาวปรางนี่แหละมาเป็นศิลปินคนแรกที่เพิ่งเปิดตัวกันไปก่อนหน้านี้ทำให้หลายคนฮือฮากันครับปรางให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับว่าตนเองนั้นนะฮะแม้ว่าจะเล่นละครมากว่า สิบ ปีแล้วก็ตาม แต่ตนเองนั้นก็ยังชื่นชอบเรื่องของการร้องเพลงและก็เสียงดนตรีนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าเธอนั้นมีความสามารถและก็ skill ในการเล่นดนตรีอย่างไวโอลินด้วย และแน่นอนว่าก่อนหน้านี้นั้นเสียงร้องของเธอนั้นนะครับก็ทำให้หลายคนนั้นตรึงใจไปจนเข้าตากรรมการอย่างคุณกึ้ง และก็จับมาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายนั่นเองฮะ เธอบอกว่าก็ต้องขอบคุณพี่กึ้งและก็ทีมงานด้วยนะครับที่ให้เกียรติเธอรวมถึงมั่นใจในตัวเธอในการมาเป็นศิลปินในครั้งนี้ แถมเธอทิ้งท้ายครับว่าอยากให้ทุกคนนั้นได้รอชมกันว่าผลงานที่ออกมาซิงเกิลแรกนั้นจะเป็นเพลงอะไรแนวไหนน่าจะโดนใจทุกคนแน่นอน แน่นอนว่าเป็นศิลปินค่ายเบอร์แรกอย่างนี้นะฮะต้องมีเบอร์ลำดับถัดไปนะฮะของค่าย โฟร์ November นั่นเองครับผมซึ่งต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าจะมีผลงานหรือว่าศิลปินคนไหนนะครับมาให้เรานั้นฮือฮากันอีกครับแน่นอนครับว่าสามารถติดตามคมRECAP กันได้นะฮะเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ